แน่นอน ด้านล่างคือน้ำเสียงและสไตล์ของสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำเกี่ยวกับขีปนาวุธ BT_7 ปี 2026 ของประเทศไทยพร้อมข้อมูลราคา เขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดโดยมีช่วงเปิดวิดีโอ hook 30 วินาทีแรกแบบเร้าใจเร็วแรง และยังใส่ชื่อช่องออโต้คาร์การาจไว้ด้วยอย่างกลมกลืน เสียงพากย์เร็วเร้าใจ ยินดีต้อนรับสู่ออโต้คาร์การาจช่องที่รวมทุกเรื่องเด็ดของรถยนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดล้ำ วันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับสุดยอดขีปนาวุธยุคใหม่จากประเทศไทย BT_7 รุ่นปี 2026 ที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามอง มันเร็วแค่ไหน แรงแค่ไหน ราคาโคตรเซอร์ไพรส์บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ของเล่นแต่คือเครื่องมือที่เปลี่ยนเกมในสนามรบ พร้อมแล้วลุยเลย ถ้าพูดถึงวงการเทคโนโลยีด้านอาวุธสมัยใหม่ ประเทศไทยกำลังก้าวกระโดดอย่างที่หลายคนอาจไม่ทันตั้งตัว และหนึ่งในผลงานที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 ก็คือขีปนาวุธ BT_7 ตัวนี้นี่เอง BT_7 หรือชื่อเต็มว่า Ballistic Thai Generation 7 เป็นขีปนาวุธแบบ Tactical Surface to Surface Missile ที่ถูกพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีเอกชนภายในประเทศ เป้าหมายชัดเจน สร้างระบบขีปนาวุธที่แม่นยำทันสมัยและผลิตได้ในราคาที่เข้าถึงได้ คุณสมบัติเด่นของ BT_7 คืออะไร ระยะยิงไกลถึง 300 กิโลเมตรด้วยความแม่นยำระดับน้อยกว่า 1 เมตร ใช่ครับอ่านไม่ผิดนี่คือความแม่นระดับจุดชนิด Pinpoint Targeting ที่หลายประเทศพัฒนาแทบตายแต่ยังทำไม่ได้ในราคาที่ใกล้เคียง ระบบขับเคลื่อนใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบ 2 stage ทำให้สามารถพุ่งตัวขึ้นด้วยความเร็วระดับแมค 4.8 หรือประมาณ 1.6 กิโลเมตรต่อวินาที นี่คือระดับที่แทบจะหลุดเรดาร์ระบบป้องกันปกติได้เลย ระบบนำวิถีของ BT_7 ใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่าง INS Inertial Navigation System กับ GPS แบบไทยพัฒนาเองซึ่งยังสามารถเชื่อมต่อ Data Link แบบ Real Time จากศูนย์ควบคุมภาคพื้น เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้ด้วย ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น BT_7 มีโมดูล AI ขนาดเล็กฝังในตัวที่สามารถวิเคราะห์ภูมิประเทศ และทำการปรับทิศทางการโจมตีขั้นสุดท้ายก่อนถึงเป้าหมายได้อัตโนมัติ เรียกง่ายๆว่าเป็นขีปนาวุธกึ่งอัจฉริยะ หัวรบล่ะ ขีปนาวุธนี้บรรจุหัวรบแรงระเบิดสูงขนาด 200 กิโลกรัมแบบ Fragmentation ซึ่งเหมาะกับทั้งการทำลายสิ่งปลูกสร้างและยานเกราะ และถูกออกแบบมาให้ลดความเสียหายต่อพื้นที่รอบข้าง เพื่อใช้ในภารกิจเมืองหรือพื้นที่อ่อนไหว แล้วราคาล่ะ นี่คือจุดที่ทั่วโลกต้องหันกลับมาดูประเทศไทยอีกครั้ง BT-7 มีราคาต่อหน่วยเพียง 1.9 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 70 ล้านบาทไทย เมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใกล้เคียงอย่าง LORA หรือ ATACMS ที่มีราคาตั้งแต่ 3-5 ล้านเหรียญ BT-7 ถูกกว่าเกือบครึ่ง แล้วทำไมราคาถึงต่ำได้ขนาดนี้ เพราะประเทศไทยเน้นการผลิตในประเทศตั้งแต่วัสดุชิ้นส่วนไปจนถึงแรงงาน และมีการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทำให้ลดต้นทุนแต่ยังคงคุณภาพระดับสากล หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอินโดนีเซีย ปากีสถาน และอียิปต์แสดงความสนใจในตัว BT-7 และกำลังอยู่ระหว่างการเจรจานำเข้าหรือผลิตร่วม ระบบยิงของ BT-7 ขีปนาวุธนี้ถูกติดตั้งบนรถยิงแบบ 8x8 ที่ดัดแปลงจากรถไทยทำให้สามารถเคลื่อนที่และตั้งจุดยิงใหม่ได้ภายในเวลาไม่เกิน 5 นาที เป็นการออกแบบที่เหมาะกับสงครามแบบ Hit and Run หรือการสู้รบในพื้นที่ภูเขาและเกาะ ข้อกังวลล่ะ แน่นอนว่าทุกเทคโนโลยีมีข้อจำกัด นักวิเคราะห์บางคนมองว่า BT-7 ยังพึ่งพาระบบ GPS มากเกินไป ซึ่งหากถูกสกัดสัญญาณในช่วงสงครามเต็มรูปแบบ อาจส่งผลต่อความแม่นยำได้ และถึงแม้ระบบ AI จะล้ำสมัยแต่ยังต้องการการทดสอบภาคสนามมากกว่านี้เพื่อรับรองความเสถียร แต่ไม่ว่าจะยังมีจุดต้องปรับปรุงหรือไม่ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า BT-7 คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของไทยในด้านขีปนาวุธ อนาคตของ BT-7 เป็นอย่างไร มีข่าวหลุดว่าขณะนี้กำลังมีการพัฒนา BT-7 Plus รุ่นอัปเกรดที่สามารถยิงได้ไกลถึง 500 กิโลเมตร และรองรับหัวรบพิเศษอย่าง Electronic Warfare Module หรือแม้แต่หัวรบสกัดดาวเทียม ถ้าข่าวนี้จริงบอกเลยว่าน่าจับตาสุดๆ ขีดขีด BT-7 คือจุดเปลี่ยนของประเทศไทยในเวทีเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ราคาถูกประสิทธิภาพสูงและพัฒนาเองได้ ไม่ใช่แค่เครื่องมือทางทหารแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า หากคุณชอบเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหาร นวัตกรรมจากประเทศไทยหรืออยากรู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนอย่างไรในยุคงบประมาณจำกัด BT-7 คือตัวอย่างที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Car Garage แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับ BT-7 Plus และโดรนจู่โจมลับของไทยที่อาจเปลี่ยนเกมรบทั้งภูมิภาค ต้องการเวอร์ชั่นพร้อมภาพประกอบ เสียงพากย์หรือคำแนะนำสำหรับตัดต่อใหม่ครับ